เกตมือว่าทำไมมันเหมือนมีสามมือตอนที่ถ่ายรูปตอนนั้นไม่มีใครอยู่เลยคนเจ็บนั่งคนเดียว ก็รับแจ้งจากสภ.บางพลีครับว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทสามีภรรยา ในซอยบุญเจริญก็ไปตรวจสอบ เจอคนเจ็บหนึ่งรายเป็นชายครับหัวแตก
ครับ
ใช่ครับมีแค่ศีรษะอย่างเดียวที่แตกแล้วก็รอยข่วนที่ใบหน้าฟกช้ำก็คือถ่ายรูปเราเวลาเราไปถึงเราก็ต้องถ่ายรูปให้ทางโรงพักเขาพอถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มโรงพักปุ๊บมันก็มีอาสาคนนึงเนี่ยทักมา
อืม อ่า
ว่าสังเกตมือว่าทำไมมันเหมือนมีสามมืออะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ก็เลยมานั่งสังเกตดูพอสังเกตดูปุ๊บ ก็เลยโพสต์ลงถามเพื่อนๆในโซเชียลแหละว่าคิดเหมือนผมไหมอะไรเงี้ยว่ามันมีสามมือหรือว่าอะไรเงี้ยแค่เจ้าของมันเหตุมันเกิดในร้านขายของชำก็มีแค่เจ้าของร้านชำแล้ว ก็คนที่มานั่งดื่มประมาณ2 คนอะไรเงี้ยครับ แค่นั้นเองแล้วก็มีน้องอาสาคนหนึ่งที่เข้าไปทำแผล
ก็คือไอ้ โดยรอบคนเจ็บนี่ไม่มีใครอยู่แล้ว
ตอนที่ถ่ายรูปตอนนั้นไม่มีใครอยู่เลย
ก็ไม่มีใครอยู่
คนเจ็บนั่งคนเดียว
คนเดียว
ตอนที่ผมไปถึง
แล้วมือปริศนามันมายังไง
ก็นั่นแหละผมก็งงเหมือนกัน <laughs> การวางมือของเขาไหมมันหยุดมุมมองอะไรเงี้ยครับ แต่หลายๆคนมองก็ลองทำกันดูก็ทำกันไม่ได้ถ้าเป็นมือขวาดูมือขวามันก็ตั้งฉากอยู่มันก็ไม่น่าใช่ถ้าเป็นมือซ้ายอยู่มัน ช่วงนั้นมันก็เป็นข้อมือลงมาแล้วครับมันก็ไม่น่าทำได้
มือฝั่งนี้ก็อยู่
อ่า
เออ
อันนี้มันต้องวางมันต้องอยู่อย่างนี้แล้วมัน แล้วลองพับได้ไหม
ก็ได้เพราะว่าไม่ได้
ไม่ได้ คือยังไงถ้าจะพับยังไงมันก็ต้องเอียงตัวใช่ไหม
เออ
เออ เพราะมันงอแบบคืองอจากข้อมือเลยนะ และไอ้มือเนี่ยที่เห็นในภาพที่กำลังเป็นประเด็นอยู่มันมือเขาหรือมือใคร
ค่ะ มือเขา
มือเขาเขาพับขนาดนั้นเลยเหรอ
จ้ะ ใช่พี่เขานั่งอยู่ตรงเนี้ย มือเขาเอง
อืม เป็นมือเขา
จ้ะ
ไม่ได้มีคนอื่นหรือว่า
ไม่มีค่ะนั่งคนเดียว
แล้วเราเห็นรูปแล้วใช่ไหม
ครับครับ
เห็นแล้วมันสรุปมันมือเราหรือมือใคร
ก็จะเป็นมือผมมาแหละพี่
ปกติงอได้ขนาดนั้นไหม พับหมายถึงว่าพับข้อมือได้ขนาดนั้นไหม
ไม่รู้ครับ
<laughs>
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ